มัยแต่ก่อนนี้นะ เปิ้นมีตังค์แค่ 5 บาท 10 บาท เปิ้นจ่ายกาดได้แล้วเนาะแม่เนาะ เปิ้นจ่ายกาดได้แล้วลูก ซื้อจิ๊นลาบแก๋งอ่อม ปิ๊กไปเถิงบ้านเปิ้นยังมีเหลือสตางค์ปิ๊กอยู่สมัยแต่ก่อนน่ะ ก๋วยเตี๋ยวถ้วย 50 ตังค์ ข้าวหนมเส้นถ้วย 25 ตังค์ เปิ้นขายได้หมด ก๋วยเตี๋ยวถ้วย 50 ตังค์ ลูกจิ๊นแก่นเดียวผ่าแปดก่อนนะ จะบอกหื้อฟัง ข้าวแป๋งสองถ้วย ข้าวหนมเส้นถ้วย 25 ตังค์ ถ้วยมอกอี้ ถ้าอาจ๋ารย์พระครูบ่ตัน ถ้วยมอกอี้ โอ้ ได้สวดจุมพุมนั่นนะแม่เนาะ อันตี้สวดเจ้าอย่าเปิ้นเอาจ๊อนวางอี้ เอาจ๊อนคว่ำ แล้วเอาข้าวหนมเส้นเข้าปก กองซื้อมาปุ๊บ จักจ๊อนออกเหลือแต่แยะเต้าหยังอี้ เนาะ ก๋วยเตี๋ยว บัดเดี่ยวนี้บ่ใจ้ว่าอั้นว่าอี้ สตางค์ 20 เอาหื้อลูกหื้อหลานไปโฮงเฮียนมันยังบ่ใค่เอา สตางค์ 100 นี่ลองเข้าปั๊มน้ำมันผ่อเต๊อะ กาแฟแก้ว 60-70 บางคนสตางค์ 100 กิ๋นอาหารได้คาบเดียว กิ๋นข้าวได้คาบเดียว บางคนตังค์ 100 กิ๋นกาแฟได้แก้วเดียว บางคนสตางค์ 100 กิ๋นได้วันค่ำก็คืออย่าเอาสร้างบุญ บุญมีไหนก็อยู่ตี้ป้ออี่แม่เขาสร้างบุญ ใจ้หมายเถิงเอาตังค์มาหื้อตุ๊เจ้า สร้างบุญนี่คือเอาไปจ้วยเหลือสังคม ละอ่อนตุ๊กข์ละอ่อนยากกา คนเปิ้นตุ๊กข์เปิ้นยากกาจ้วยเหลือไป มีเสื้อมีผ้าแบ่งปันเปิ้นไป หมู่นี้จะเป๋นบุญกุศลหมดอะ ปี้น้องตังหลาย ได้บุญได้กุศล อย่างตุ๊ลุงเลี้ยงป๋าเนี่ย บ่ใจ้ว่าอั้นว่าอี้ ป๋าเป๋นหมื่นตั๋ว หาอาหารหื้อมัน ถ้ามีคนบริจาคจ้วยเหลือ ปี้น้อง มันก็ตุ้นไปหั้น พยายามตี้สุดเลี้ยงหื้อมันได้มีบุญมีกุศลตวยกั๋นนะ แล้วคนเฮาตึงวันตึงวันนะ ได้สร้างบุญสร้างกุศลก็จมๆ เดือดๆ ตุ๊ลุงตึงแนะนำ ถ้าใผมีสตางค์ 100 นะ เวลาจะทำบุญ ถ้ามี 100 เดียวแต๊ๆ เวลาจะทำบุญขอหื้อทำ 20 บาท มันเป๋นใยทำ 20 บาท อี่แม่เขาเหลือตังค์ 80 ได้กิ๋นอยู่ แต่ถ้ามีสตางค์ 100 นะ ลองไปทำบุญ 80 เต๊อะ บ่ได้บุญละ เพราะหยังอ่ะ มันเหลือ 20 จ่ม
ได้หักเลือดหยังเลยเฮ้ย
อะหยังอ่ะ
เหลือ 20 บาท
แล้วมีไหนเหีย 80 อ่ะ
ฮอมตู้วอกเนี่ย มาจากแม่ริมบ่แถวเนี่ย
เริ่มได้สาม อันสร้างบุญต้องสร้างด้วยใจ๋ ตุ๊ลุงไปไหนด้วยบุญ อ๋อ บ่ใจ้ว่าอั้นว่าอี้ อย่างสมมุติอย่างเจ้าภาพเนี่ย ตี้ถามว่าตุ๊ลุงเอาเต้าใดเนี่ย ถ้าตุ๊ลุงฮ้องเอานี่นะ คนมันเกิดศรัทธาอยู่แล้ว มันจึงทำ แต่ตุ๊ลุงบ่ได้ว่า บ่ได้ว่าคือต๋ามตี้เปิ้นอู้กั๋น เฮาบ่ได้ว่า เพราะฉะนั้นหมู่เฮาหมู่ต้านตังหลาย สร้างบุญต้องสร้างด้วยใจ๋ ตุ๊ลุงนี่อยู่ไปเหี่ยวมานี่ ตุ๊ลุงบ่ล่ำว่าหยังหื้อใผนักหนา ป้าป้านเฮาว่าดีแต๊ ปากปากเดียวเฮามันกิ๋นพริกกิ๋นเกลือกิ๋นเผ็ดกิ๋นเก็มมาอย่าง ค่าของคนอยู่ตี้ไหน ค่าของคนอยู่ตี้ความมีน้ำใจ๋ปู้น เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าเตศน์ตวยใจ๋ศรัทธา เตศน์ตวยใจ๋อี่ป้ออี่แม่เขา งัวควายจ๊างม้าต๋ายแล้วเปิ้นยังมีก้ามีสิน คนเฮาต๋ายจะมีก้ามีสินหยังฮู้ น่าจะตั้งแต่หัวเถิงตี๋นเพ่ เนี่ย เกสาโลมานะขาทันตาตะโจเพ่ มีเสียอย่างนั้นเส้นผมอยู่บนหัวในเวลาอยู่บนหัวเขามันก็งาม เวลามันอยู่บนหัวเขามันงามแต่มันตกใส่ถ้วยใส่จานเนี่ยเขาบ่กินกันก็เพราะอย่าง ก็เพราะเขาจ้ามันเป็นอย่างเขาจ้าเขาก็ต้องถามตัวเก่า คนมันเลยน่าจะเฮ้ยแม่เขามีศีลมีธรรม5 ข้อเอาป่าอากามุสุ นะเอาป่าอากามุสุ ไผ่อะเป็นโอโอห้างๆอะ เอามะนาวบ่ ไผ่อะ ไผ่อะ ไปหากนอกลงไป ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวนักกะตะกี้นี่ เนี่ยอีป้ออีแม่เขาไปว่าอ่านว่าอีเนี่ยมันใจว่าอวดเนี่ยหมู่เฮานั่งฟังเก็บไปคิดพิจารณาละอ่อนเนี่ยที่นั่งตั้งหลังเนี่ยนะประมาณสัก10 คนนี่มันมาอู้กันสักกำเลยเนี่ยมันนั่งทั้งหมดแต่เจ้าละอ่อนเนี่ยพี่น้องทั้งหลายตั้งแต่เมื่อเฮาเริ่มเต็ดได้เป็นชั่วโมงว่ามันมาอู้กันเลยนะละอ่อนเนี่ย ว่านหมู่เฮาหมู่ตั้งไหนตั้งสติ เพื่อมันได้เห็นน้อยนะเปิ้นบอกว่าเฮาเกิดมาจันนี้เกสาโลมานะขาทันตาตัดโจ ปืนเกษาปืนเส้นผมมันมีขี้อยู่สองอย่างที่ตุ๊ลุงบอกว่ากินข้าวแล้วขี้ทำความดีกันหรือยังนั่นนะปืนเส้นผมมีขี้อยู่สองอย่างเปิ้นฮ้องว่าขี้หางแกกับขี้ไข่หัวต่ำลงมาในตานี้เปิ้นฮ้องว่าขี้ตาเนี่ย ขี้ตานี่น้อยเดียวแต่น่าจะ ต่อเฮ้ยแม่เขานั่งกินข้าวด้วยกันจานอาหารละ อาหารจานละหมื่นเด้อ จะกินก๋วยเตี๋ยวจะกินน้ำผัดซีอิ๊วจะกินตำส้ม ก้อนแป้งขี้ตาอูดนี่นะจบข่าวเลยเลยบอกฟัง ดึมล้ำ แต่ขี้ตาป่าเขาย่อมจะ พี่น้องเคยซื้อปลาทูมาทอดก็ปลาทูเค็มปลาทูเค็งเนี่ยบอกว่าเขาทอดสุกขี้ตาเต็มอะเขายังกำเข้าตั้งบนอยู่อ่ะ กินได้อ่ะแล้วหัวตาโคนไผ่เอาจี หัวปลาทูอันมอกอีทอดกรอบๆแห้มๆกินได้แล้วหัวคนไผ่ทอด มันสกปรกจะไปฮื้อจิตใจสกปรก ในตาขี้ตาในหูดังของขี้หยางขี้มูกในคอของขี้หยางขี้เตอร์ขี้มูกกับขี้เตอร์เนี่ยมันมาด้วยกันตั้งแต่เกิดจนตาย เปิ้นไอขลกขลกขักทุยจ้าเปิ้นตัวไอขลกขลกลืนบึก และอันใดมันน่าจะมากกว่ากัน ลองกึดใจฮื้อดีเถอะตุอยู่วัดมาน้อยๆนะ7 ขวบอยู่วัด ล่นไปล่นมาสุมาเหตุเตอะก่อนขี้มูกลอยย้อยนี่นะตุ้มเจ็ดสักเตือนเนี่ยตุ้ยาอีเนี่ย ลักลำ ก็เลียวแบบเสียงสูบเข้าไปหลั่นลงคอแตกดังตุ๊บนี่นะ ลื่นบึกแล้วละขาม บอกว่าทุกเจ้าจะไปอู้มันน่าจะ แล้วเฮาลงเจ้าหายจ้าตัวเก่าอ่ะเฮาบัดจ้าตัวเก่าอ่ะอย่างว่าเนี่ยเปิ้นไอขลกลกขักทุยตัวไอขลกลกลื่นบึก ในหูดังของขี้มูกในคอของอย่างขี้เตอร์ เนาะ ขี้มูกกับขี้เตอร์เนี่ยมันมาด้วยกันอย่างตู้นั่งตะเกียตะกี้ตู้ไออ่ะไผ่หันว่าตู้ไอขลกขลกบอกไอปุ๊บขี้เตอร์น้ำลายมันถึงออกมามันออกมาตู้ก็ลื่นเหียเนี่ยมันเป็นต้องลื่นวัดนี้ป้นมันมีกระโถนอ่ะ มีแต่รู้เปิ้นก็บ่ใจอ่ะเปิ้นก็ลืนอ่ะ มันมีแต่กากระโถน แต่หรอ ถ้าบ่ฮื้อลืนใหญ่ๆทุยเอ๊ะ ในหูดังขี้หูในคอขี้เตอร์ในลิ้นของขี้อย่างขี้ลิ้นฟังให้มันเกิดประโยชน์ในลิ้นขี้ลิ้นในเขี้ยวขี้เขี้ยวขี้เขี้ยวนี่ติ่งถ้ามันได้ปุ๊สุนบุญนะอย่างรถแมคโครจกขี้เปิดคำตามห้อมนี่ เนี่ย หมู่แม่บ้านนะหมู่อสมนี่ติ่งก่อนกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสวกเขี้ยวมาดม ก็มึงยังบาดสวกแล้วขว้างแต่มา บางคนสวกออกมาตีนใหญ่ย้ำย้ำลืนต่อ หมู่อสมทุ่งเสลี่ยมนี่เขาเอาแต่เนี่ย ในเขี้ยวขี้เขี้ยวในลิ้นขี้ลิ้นในหูขี้หูในมือขี้มือในเล็บขี้เล็บเกาแหขี้แหสุมาเตยป้อยแม่ปื้นตีนห้องขี้ตีนตั้งแต่หัวถึงตีนห้องขี้ไข่มันมีก็ขี้อ่ะ และบุญเฮามีตายไปแล้วจบเกมของชีวิตไฟติดตึ้งๆกลายเป็นขี้อย่างอ๋อ ขี้เต้านั่นแหละจบเกมของชีวิตอยู่ด้วยกันท่านต้องฮักกันแบ่งกันจะไปเล่าขวัญกันจะไปจุจี้จุจี้ใส่กันแบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กันกัน อยู่ที่ไหนก็จ้างเถอะเนี่ยปนวัดเทศคือคนเป็นฟังคือความเข้าใจแม่เฮามางานอย่างอี้เฮาโป่งตกในชีวิตเฮาพ่องเราสร้างบุญไปกะ ทำบุญสุนทานฮื้อตานจะไปจม ถ้าตานแล้วจมจมบนบนเดือดเดือดบัดต้องตานบัดได้อย่างขึ้นมา บางคนมีแต่นะอีแม่ ก็หันซองเข้าบ้านไปนะซองขาวๆอีนั่นเนี่ยพอเพ่ ก็หันซองเข้าบ้านไปนะตากันไป
ซองหยัง
ซองผ้าป่าอ่ะ
พระป่ามะ บึดพระป่าบึดกฐินนะ เฮหาตึงวันกุ้มก็ใส่ซอง ตายอีลำเหลือ บึดปัดนั่นบึดปัดนี่
เป็นได้อ่ะ
ผีข้ามบนคนข้ามลุ่มบะ
นั่นเป็นไง
ตุ๊เจ้าข้ามตั้งกลาง
วะ หาว่าตุ๊เจ้าข้ามคน เอาตังใส่ซองเหี่ย5 บาทตึมไปเซาะกาวไหนเนี่ยอีเนี่ย สาธุถูกหวยวันที่หนึ่งกันดู แล้วผีประเทศไหนมันจะฮื้อรางวัลที่หนึ่งอ่ะ ตัง5 บาท ในนี่ก็มีนี่ จมฮื้อหวย ผิดศีลข้อสี่จมย้ายซื้อหวยได้ก็กระดาษถ้าซื้อศาสตร์ได้ถึงนั่งถึงนอน ถ้าซื้อหมอนนอนไปเลย มีความสุขก็ หวยหวยแช่แช่นักแกแต่เรามันจูคนเท่าใจดีหวยออกมาแล้วกวดเลขบะหมี่ซื้อจีนดึงดีมาลาบกับเหล้า มันก็บางครั้งบางคราวลองกึดใจฮื้อดีเตอะมีเรื่องเล่าฮื้อฟัง อีแม่คนหนึ่งเปิ้นเป็นคนตุกตุกขนาดอะเปิ้นก็ป้อมมีกินอย่างอะ แล้วไปได้ยินข่าวว่าตุ๊เจ้าตนหนึ่งบอกหวย อยากอะตุ๊เจ้าตนหนึ่งบอกหวยตุ๊เจ้าปุ่นตังทุ่งเสลี่ยมทุ่งศิลาอย่างนี้ที่เขาว่าเขามันบอกหวยนะ ได้ยินข่าวว่าลูกตังหลับปูนมาอยากเขาว่าอยาก <laughs> แม่นั้นชอบใจมาก เปิ้นบอกหวยได้อย่างล่ำเหลือก็เนี่ยว่าเล่นทุกพี่ บอกหวยอีแม่นั้นไปได้ยินข่าวมาว่าตุ๊เจ้าเนี่ยบอกหวยแต่จริงๆแล้วตุ๊เจ้าเปิ้นไม่ได้บอกเรื่องหวย คือเปิ้นอู้อย่างไปแล้วเขาเอาไปตีคนเดียวมันก็เลยมันเหมือนกับจะแม่นเนี่ยกะเรื่องของเรื่องมัน อีแม่นั่นก็ด่า ก็ลื่นไปแล้ว เอามาแหมบอเอาไปฮื้อเจ้าอาวาสปะ ธัมโมสังโฆ <laughs> ตะกี้โอ้โหธัมโม ก็ว่ามันลูกเดียวไปไหนไปเอากระโถนกะ ธัมโม อีแม่คนนั้นก็มาจะขึ้นไปหาตุ๊เจ้าก็เป็นคนเฒ่าเนาะว่ายายกอมจ้างว่าก็ไปข้างวัดไปปะใส่อีน้อยคนหนึ่งเป็นอสมอีน้อยน้อยขอไปส่งอุ้ยกำหรอส่งไปที่ไหนส่งอุ้ยไปที่วัดกำไปอย่างอ่ะโอ้ยอันอุ้ยได้ยินว่าตุ๊เจ้าวัดเฮานี้เปิ้นบอกหวยเป็นใจกะ อีน้อยว่าอีแม่จะไปเนอะตุ๊เจ้าวัดเฮานี้บัดได้ถ้าผ่ายไปอู้เรื่องหวยเรื่องแชร์นะเดี๋ยวมันจะด่าหัวนะวะ เออด่าเจ้ามันเตอะกูตึงบกลัว ของให้มันแม่นเตอะวะ อีน้อยนั่นก็เออเจ้าบักขึ้นไปนะมันจะด่าเจ้านะมันหูจักเจ้าอยู่หรอเออมึงอยู่กับล่างกูจะขึ้นไปคนเดียว อีน้อยนั่นก็อยู่รออยู่กับล่างเลยอีแม่ก็ขึ้นไปแต่แหละ กองขึ้นไปเสร็จตุ๊เจ้ากำลังนั่งอ่านหนังสือเข้ามาถึงเอาขันวางเสร็จกราบลง ตุ๊เจ้าปกติกันแม่ลูกไหนมา
ลูกน้องเสลี่ยมมา
อยากอะ ไม่ใหญ่
ก็มาเอวหา
เออดีกันดีกันไม่เอาหาก็ดีเนาะเข้าวัดเข้าวาทำบุญสุนทาน
มาได้มาทำบุญ ตู้เหยแม่คนตุก
ไปหรอ อ้าวแล้วไม้ใหญ่เหรอ
ก็มาหูจะว่าอย่างยายตู้เหยแม่ก็ ลำบากถึงวันเนี่ยอยู่คนเดียวมีลูกกลมได้เปิ่งได้อิง
แล้วมันเป็นได้เหรอ
ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปตั้งแต่พ่อมันตายมานี่นะ
มันเป็นได้เหรอ
ก็อยู่คนเดียวมาตลอดตุ๊
แล้วแม่ไม้ใหญ่มันเนี่ย
ก็อีแม่ก็มาจ้างว่ายายเนาะตุ๊เนาะสุมาตะไปว่าอันว่าอีตะ
มันเป็นได้
วันนี้วันที่15
แล้วมันเป็นได้เหรอ
ก็วันพุธที่16
ก็15 16ก็ทุโร17 18 20อ่ะ
มันมาใจ อันว่า16นี่มันเป๋นกั๋นตังโลกเนาะ
อะหยัง
แม่ก็ว่ามันอู้กั๋นซื่อๆ นะตุ๊เนาะ แม่ใค่ได้สักสองตั๋ว
ว่า กองสองตั๋ว อะหยังสองตั๋ว
อันตุ๊ มาฮับตั้งบางใบหน่อย แม่ได้ยินข่าวมาบองบองแบงแบง
ว่า ได้ยินว่าใหญ่
ได้ยินว่าตุ๊บอกหวยแต๊กา
ก็ว่าบอกหวยแต๊กา ตุ๊เจ้าก็อารมณ์ขึ้นหน่อยละ ใผเป๋นคนว่า ฮะ
ก็ได้ยินข่าวอะ
ใผเป๋นว่า
ก็เขา
ใผเป๋นเขา ว่า
เขาอู้กั๋นมา
ใผเป๋นคนอู้ อี่แม่ถ้ามาวัดมาวาจะมาขอหวยขอแชร์นะ บ่ต้องมาหาเฮา ตึงวัดเฮาบ่บอกหวยบอกแชร์ใผสักคนนะ ถ้าเฮาฮู้เฮาซื้อคนเดียว เปาะ บ่ต้องเข้าวัดเฮามาเน่อ อี้ล้ำเหลือนะ เนี่ย อี่แม่นี่ก็โคตรจะยา
โอ้ ก็อู้ดีๆ ก็ได้ลูกบ่า
ไอ้บ่า
บ่หื้อก็บ่หื้อกะ เอ็กใส่กูนี่หยัง กูมันตุ๊กมันยาก ฮับกับรถจี๊ปรถเก๋ง
ไอ้บ่า
บ่หื้อก็อู้ดีๆ ก็ได้ลูก มาเอ็กใส่กู โอ้ย กูรุ่นแม่มึงเน่อ จะบอกก่อน
ก็แต๊กะ มาขอหวยขอแชร์หยัง ฮะ เฒ่ามองอี้ต้องทำบุญสุนตานกะ
จะทำหยัง จะฮากเลือดยังบ่มีนะ หันเป๋นตุ๊เป๋นเจ้าจะเอาอย่างเดียวนะกะ
เห็นปะ แล้วจะหื้อใหญ่ๆ
ขอสองตั๋วบ่ได้หรอก
มาโมะ บ่มี เอามาหื้อ เอามาจ้าง เฒ่าป่านนี้ไปถือศีลถือธรรมพุทธเจ้าพุ้น
ถือไปหยังศีลธรรม มันจะกิ๋นกับข้าวได้หรือ
ก็เปิ้นยังถือศีลห้าศีลแปดกั๋นนะ
อันนั้นมันเขา อันนี้มันกู
ไอ้บ้า
อ๋อ ธัมโมสังโฆ อุ้ย ปิ๊กละกู
ไอ้บ้า เตียวลงขั้นไดไป อี่น้อยนั่นอยู่ตางข้าง ตุ๊เจ้าว่าใหญ่
มันด่ากูมึงว่ะ มันด่ากู กูก็ด่ามันน่ะ มันนึกว่ากูกั๋วมันก้า ตุ๊วอกเนี่ย
ว่ะ แล้วมันว่าใหญ่
มันว่า 58
เปิ้นว่าศีลห้าศีลแปด มันก็ไปซื้อ 58 ออกแต๊แหละ บ่ากอง 58 ออกปุ๊ด จู อี่แม่มันดีใจ๋ ดาขันมาละ มาหาอี่น้อยมาละ
ไปส่งอุ้ยแหมกำ
เออ เจ้าบ่ไปละ
เอาไปเต๊อะ บ่เป๋นหยัง มันบอก 58 ถูกแต๊ มึงว่า ได้ 10 บาท